สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววันด้าและทีมม็อบวันนี้ฉันจะมาสอนวิธีคู่มือการ จัดการศัตรูใน map มาเวลโอเมก้า ติ๊งติ๊งติ๊ง เห็นถังนี้ไหมคะ เห็นถังใช่ไหมคะ นี่ค่ะ นี่คือถังระเบิดค่ะ ทุกท่านจะเห็นถังระเบิดนะคะ ถ้าทุกท่านเห็นศัตรูยืนอยู่ข้างๆถังระเบิดเหมือนดิฉันนี่นะคะ ให้ทุกท่านยิงเวทมนต์ใส่ถังนี่เลยค่ะ นี่เห็นไหมถังใส่ถังเลยนี่ยิงใส่แม่งเลยค่ะตอนนั้นแหละค่ะ มาค่ะดิฉันจะสาธิตให้ดูนะคะ นี่คือหุ่นดัมมี่นะคะที่ฉันเสกมา อ่ะดูนะคะ ดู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 นะคะ ดูดู ดูว่าจำนั้นนำไปใช้นะคะสู้หุ่นดัมมี่นั่นคืออันนี้นะคะดูนะคะ3 2 1ทุกคนเห็น ถังน้ำนี่ไหมคะถังน้ำเนี่ยนะคะ ก็สามารถเป็นอาวุธได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเรายิงมันมันก็พ่นน้ำ แบบพุ่งแตกออกมาเลยนะคะ เดี๋ยวฉันจะสาธิตให้ดูนะก็จำเป็นเหมือนกันนะคะยิงไปตูมเห็นไหมคะ
เห็นแล้วนะคะ
มันก็ได้เหมือนกันนะคะสองอย่าง แต่อันนี้จะเป็น ถังน้ำนะคะ เดี๋ยวฉันจะสาธิตแล้วนะคะดูนะคะ นี่ตัวสาธิตของฉันนะคะ อีผมขาวค่ะ พี่ชายฉันเองค่ะพร้อมยังคะพร้อมยัง
ผมพร้อมแล้วครับ
มาค่ะ3 2 1ตูม นี่
ผมเจ็บมากเลยครับ เออ
แต่การโจมตีจะน้อยไปหน่อยนะคะ ทุกคนต้องยอมรับ วันนี้ไปแล้วนะคะ ปิดคลิปค่ะ